สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำคลิปความรักการงานการเงินให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาขอดูความรักกันก่อนเลยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ได้ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ได้ The Hangman Knight of Swords The Hierophant นะคะ The Chariot นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ คุณมีความพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามดั่งที่คิดเนาะ หรือพยายามที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์เนี่ยแหละ แต่ว่า ความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไปดั่งใจนะคะ ชาวราศีสิงห์เนาะ เรามองเห็นในบางเคสในบางกรณีก็ราบรื่นดีนะคะ สามารถไปต่อได้ แต่ในแต่ในบางเคสบางกรณีนะคะ พยายามเท่าไหร่ก็เครียดนะคะ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นผล ไม่เป็นไปตามดั่งใจที่ต้องการ ที่เรานั้นอยากจะให้เป็นนั่นเองนะคะ แต่ว่าในในในส่วนที่ ในส่วนที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้ว ที่สุขสมหวังอยู่แล้วก็คือมั่นคงดีนั่นเองนะคะ แต่ส่วนที่มีความที่เหมือนกับ ไม่ค่อยสำเร็จอ่าไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือยังคงเครียดอยู่ในตรงนี้นะคะ ก็ยังคงมีโอกาสนะคะ ที่ว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือมีโอกาสที่จะ ได้พบรักใหม่หรือ New Love ในตรงนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนิ่นนานหรือความรักเก่าๆในตรงนี้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่ว่าจะกลับมา แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นการเหมือนกับมอบความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เหมือนกับว่าการที่ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จำเป็นต้องยุติหรือจำต้องจบลงในตรงนี้ก็คือเป็นเป็นไปในทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกที่ควรแล้วในตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนใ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 นกรณีที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว มีความมั่นคงอยู่แล้วในตรงนี้รักกันดีนะคะ สามารถเดินหน้าต่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ควรที่ต้อง หรือมีความถูกต้องเกิดขึ้น หรือมีความชัดเจนกันเกิดขึ้นในตรงนี้นั่นเอง คุณจะได้รับมอบความชัดเจนแล้วก็ความยุติธรรมความถูกต้องในตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักเก่ารักใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเข้ามายังไงก็ตามนะคะ จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ความรักเก่า ก็จะจบลงไป แล้วก็จะมีรักใหม่เข้ามา ในตรงนี้ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ได้ไม่ได้มองเห็นถึงการรักซ้อนนะคะ ไม่มีการ เหมือนกับว่ามีมีความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาการ เลิกลาจบกันไปแล้วมีรักใหม่เข้ามาแทรกในตรงนี้นะคะ แต่เป็นการเข้ามาในทิศทางที่ ถูกต้องนะคะ หรือเป็นในในจังหวะที่สมควรที่จะมีรักใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนในรักที่มีความมั่นคงดีอยู่แล้ว ในตรงนี้ก็จะมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น มีความ ถูกต้องมีความชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในสิ่งที่สมควรที่จะเป็นหรือสิ่งที่สมควรที่จะทำในตรงนี้นั่นเองเนาะนี่คือในความรักนะคะแล้วต่อไปเราจะไปดูกันที่ การงาน นะคะการงานของชาวราศีสิงห์กันนะคะว่าการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นั้นเป็นอย่างไรเนาะ การงานนะคะ การงานของคุณนะคะได้ Five of Cups นะคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Wands แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Cups นะคะในตรงนี้นะคะการงานนะคะงานเก่างานเดิมยังคงดีนะคะในเคสในบางกรณีคิดที่จะเริ่มต้นหรือริเริ่มอย่าพึ่งเลยนะคะอย่าพึ่งจะดีกว่านะคะเพราะว่าเรามองเห็นถึงโอกาสที่คุณนั้นจะพลาดสูงหรือมีโอกาสที่จะต้องรอนานมากกว่าเดิมในตรงนี้สูงอยู่นะคะเพราะว่าจะมีความผิดพลาดมีมีการคลาดเคลื่อนกันเกิดขึ้นในตรงนี้สูงมากอย่าพึ่งอย่าพึ่งคิดในการที่จะเริ่มต้นหรืออ่า เหมือนกับ ออกจากงานเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มงานใหม่ หรือคิดที่จะเริ่มต้นอะไรในตรงนี้อย่าพึ่งนะคะถามว่าเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เริ่มต้นได้นะคะแต่ถ้าในเคสในกรณีที่เรานั้นจะลาออก จะลาออกเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้อย่าพึ่งแต่ถ้าในเคสในกรณีที่จะปรับปรุงแก้ไขนำ product สิ่งใหม่ๆหน้าตาใหม่ๆเข้ามาในตรงนี้ได้ แต่ให้ลงทุนน้อยๆนะคะให้ลงทุนน้อยๆให้เหมือนกับนำมาลองก่อนเป็นปริมาณที่น้อยก่อนในตรงนี้นะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งทุ่มหรือลงทุนในปริมาณที่มากๆเพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นจำต้องตัดสินใจอีกเยอะ มองให้ขาดแล้วก็พิจารณาถึงสิ่งที่เป็นไปถึงอนาคตในตรงนี้ด้วยเนาะเพราะว่าเรามองเห็นถึงความไม่มั่นใจในตัวตนของคุณในเรื่องของการงานในตรงนี้เพราะว่าคุณกลัวว่าสิ่งที่เคยเกิดในตรงนี้จะกลับมา แต่ถามว่าลงทุนได้ไหมลงทุนได้ต่อเติมได้สร้างได้ก่อสร้างร่างได้แต่อย่า อย่าลงทุนเยอะนั่นเองนะคะเน้นเน้นไปในปริมาณที่เราคิดว่าถ้าเสียแล้วเราไม่เสียหายในตรงนี้ได้ เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่ามีความผิดพลาดสูงเราจึงได้มองว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งลงทุนอย่าพึ่งคิดในการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรใดๆในช่วงนี้นะคะเพราะว่าช่วง สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมในช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับ หัวเลี้ยวหัวต่อเป็น เหมือนกับในช่วงนี้ไม่ควรเสี่ยงนะคะพักได้พักแต่ถ้าหากจะเสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงในเรื่องราวที่สมควรเสี่ยงหรือเสี่ยง เสี่ยงได้ลงทุนได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะไม่ควรที่จะเยอะไปมากกว่าที่เกินกำลังเราในตรงนี้เนาะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูกันที่การเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่การเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ ดูซิว่าการเงินของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ การเงินนะคะได้ The Magician นะคะ แล้วก็ได้ Queen of Wands ได้ Six of Wands อ่า Ace of Cups แล้วก็ได้ Three of Wands นะคะในเรื่องของการเงินในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นมีความรู้ดีว่าการเงินของคุณนั้นเป็นแบบไหนคุณรู้ที่มาที่ไปของการเงินของคุณคุณมีความพึงพอใจในเรื่องของการเงินนะในตรงนี้นะคะคุณไม่ได้มีปัญหาใดคุณมีความพึงพอใจดีไม่ว่าจะมีมากมีน้อยในตรงนี้คุณมีความพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมี ต่อให้คุณนั้นจะมีมากคุณจะมีปัญหาแต่คุณก็มีความพึงพอใจอยู่กับการที่คุณนั้นจะ มีสภาวะแบบนั้น ว่า คุณนั้นรับได้รับไหวนั่นเองนะคะส่วนในกรณีที่คุณนั้นมีความตั้งใจหรือมีความต้องการที่อยากจะมีเงินที่มากหรืออยากจะประสบความสำเร็จในทางด้านการเงินในตรงนี้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้แต่คุณจะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของการเงินหรือช่องทางในการที่คุณนั้นจะทำ เกี่ยวกับเงินในตรงนี้นะคะเพราะว่าคุณจำเป็นต้องมีความรู้มีความรู้มีความสามารถมีการรู้เท่าทันรู้จักขั้นตอนในการที่จะปฏิบัติแล้วก็กำหนด ในตรงนี้เนาะอืมนะคะเรามองเห็นถึงการที่ว่าถ้าคุณนั้นได้มีความรู้รู้หลักรู้วิธีการแล้วในตรงนี้คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในทางด้านการเงินได้และคุณก็ต้องก็จะต้องมีการเหมือนกับพยายามทำอย่างต่อเนื่องหรือมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาต่อยอดไปในตรงนี้นะคะเหมือนเป็นในกรณีที่เป็นการลงทุนก็ได้เป็นการต่อเอาเอาเงินต่อเงินในตรงนี้ก็ได้นะคะประมาณอารมณ์นั้นได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ในช่วงของ สิบหกถึงสามสิบ นะคะราศีสิงห์จัดว่าดีเลยนะคะในเรื่องของการเงินเนาะในตรงนี้นะคะจัดว่าดีจัดว่าน่าพึงพอใจเลยระดับหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ